เหล็ก เหล็ก นี่ก็เหล็ก และนี่ก็เป็นแท่งเหล็ก เรารู้กันอยู่แล้วว่าเหล็กมีสถานะเป็นของแข็ง แต่เชื่อหรือไม่ว่าเหล็กแข็งๆหลายรูปทรงเหล่านี้สามารถยืดและหดได้ เราจะทำการทดลองนี้เพื่อทดลองคุณสมบัติพิเศษของเหล็ก เอาแท่งเหล็กที่มีความยาวประมาณ 15 เซนติเมตรเสียบกับจุกโฟม จากนั้นเอาจุกโฟมไปเสียบเข้ากับปากขวดทรงสูงใบแรก แล้ววางแท่งเหล็กพาดไปที่ปากขวดทรงสูงใบที่สอง โดยวางเข็มที่ปักกับกระดาษซึ่งเราตัดเป็นรูปลูกศรเอาไว้ใต้แท่งเหล็ก จุดเทียนให้เปลวไฟลนอยู่ใต้แท่งเหล็ก คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษลูกศรและเข็ม ลองใช้ความรู้ที่มีอยู่รอบๆตัวสังเกตการทดลองนี้เพื่อค้นหาคำตอบ